การวาง connection และต่ออำนาจกับนายทหารที่มีวัยใกล้กัน หรือพวกอย่างเติร์กย่อมเป็นการวางรากฐานระยะยาวที่ดี เพื่อทำให้เก้าอี้นายกที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นของแพทองธารในอนาคตมีความเข้มแข็งมากขึ้น ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมินิวปอต่อท่อยังเติร์กเสริมแกร่งอุ๊งอิ๊ง การเปิดหลักสูตรผู้บริหารแห่งอนาคตวปอ บอ รุ่นที่ 1 หรือที่เรียกว่าหลักสูตรมินิวปอ เป็นเรื่องที่ฮือฮาตั้งแต่ยังไม่ประกาศชื่อผู้เข้าร่วมอบรมด้วยซ้ำ เนื่องจากเป็นหลักสูตรที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ ไม่เคยเปิดมาก่อน แต่เมื่อนายสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมๆกับแผนการปูทางให้แพทองธารชินวัตรเตรียมตัวเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป จึงทำให้ถูกมองในเชิงทฤษฎีสมคบคิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดูรายชื่อเพื่อนร่วมรุ่นกับแพทองธารชินวัตรทั้ง 150 คน ต้องยอมรับว่าเต็มไปด้วยคนกันเองแทบทั้งสิ้น โดยในปีกของฝ่ายรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นนางสาวรัตน์เกล้าสุวรรณคีรี รองโฆษกรัฐบาล นายคณาพจน์โจมฤทธิ์หรือเอิง ทีมงานนายกรัฐมนตรี และเพื่อนสนิทของนางสาวแพทองธาร นางสาวธนนนท์นิรามิตรภรรยานายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพัชระนริพพันธ์ที่ปรึกษาประธานกสทช นางสาวสิรินันท์สิริพานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรม นายภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ สสจังหวัดพิจิตรพรรคภูมิใจไทย นายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล สสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย นายพสุลิปตะพัลลภบุตรชายนายสุวัฒน์ลิปตะพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้า นางสาวณัฐธิดาเทพสุทิน บุตรสาวนายสมศักดิ์เทพสุทิน นายวริศสอดส่อง บุตรชายพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายวรวงศ์รามางกูล บุตรชายนายวีรพงษ์รามางกูล อดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เรียกได้ว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะของนักการเมืองรุ่นใหม่ และหน้าใหม่อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เพราะคนเหล่านี้ถูกวางตัวเพื่อเข้ามาสืบทอดอำนาจต่อจากบรรพบุรุษ แต่การจะต่อท่ออำนาจให้ไร้รอยต่อมากที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีทหารและตำรวจเข้ามาเป็นส่วนสำคัญ พอขึ้นชื่อว่าเป็นหลักสูตรคนรุ่นใหม่ ครั้นจะให้นายทหารระดับนายพลมานั่งเรียนกับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ดูจะเป็นปลาผิดน้ำไปสักหน่อย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ได้เห็นนายทหารระดับนายพัน50 คนมาเป็นเพื่อนร่วมรุ่น พลิกดูรายชื่อนายทหารอย่างเติร์กวันนี้อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่อนาคตกลุ่มคนเหล่านี้ย่อมมีโอกาสเติบโตในเส้นทางอาชีพของตัวเอง ลองนึกภาพถ้าวันหนึ่งแพทองธารได้เป็นนายกรัฐมนตรี นายทหารเพื่อนร่วมรุ่นของเธอก็น่าจะโตได้ไวพอสมควร ถือว่าเป็นการหว่านพืชหวังผลในอนาคต เพราะพรรคเพื่อไทยตระหนักดีว่า การอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทหารไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวเองเลยแม้แต่น้อย โดยมีบทเรียนมาแล้วจากการโดนรัฐประหารถึง2ครั้ง ทั้งนี้หากจะบอกว่าเป็นสภาวะของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็คงไม่ผิดนัก นายทหารรุ่นใหม่ ถ้าอยากใหญ่ก็ต้องได้รับการสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่ต้องการต่อแถวเข้าคิวตามรุ่นด้วยแล้ว ยิ่งต้องออกแรงเป็นพิเศษ ซึ่งการมีนักการเมืองเป็นเพื่อนย่อมมีภาษีดีกว่า และหากเพื่อนคนนั้นชื่อแพทองธารด้วยแล้วคงจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับบุตรสาวของทักษิณที่เวลานี้ แม้จะเริ่มมีปลีกล้าและขาที่แข็งขึ้นมาแล้ว แต่ก็เป็นเพียงความเข้มแข็งเฉพาะภาคการเมืองเท่านั้น แต่สำหรับการเมืองในมิติของทหารแล้ว ต้องยอมรับว่าเธอเองก็ยังขาดพอสมควร แต่ด้วยวัยวุฒิของแพทองธาร ข้ามชั้นไปร่วมวงกับพวก The Old Soldier คงเป็นเรื่องยาก คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ดังนั้นการวาง connection และต่ออำนาจกับนายทหารที่มีวัยใกล้กัน หรือพวกอย่างเติร์กย่อมเป็นการวางรากฐานระยะยาวที่ดี เพื่อทำให้เก้าอี้นายกที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นของแพทองธารในอนาคต มีความเข้มแข็งมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการสร้างบารมีและสะสมพระเดชพระคุณอย่างต่อเนื่อง เพื่อมีความจำเป็นต้องเอามาใช้ในวันข้างหน้า ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News1 Website MGR และ Sondhi App วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ